สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ช่องทางออมสินนะครับผม กับวันนี้นะครับบรรยากาศนะครับ งานเลี้ยงมินิบุฟเฟ่นะครับของน้องโตโต้นะครับผมนี่วันเกิดโตโต้นะครับครบเจ็ดปีบริบูรณ์ครับผม วันนี้ โดยเรามีแขกรับเชิญนะครับสามเชือกด้วยกันนะครับผมน่า
เฮ้ยเอาของให้รับเชิญจากตัวบ่
ฮะ มาวะ
ฮะ
ก็มาวะ
ดิ
เออ
ว่า
เข้มมาเนี่ยเข้ม
ตอนนี้ก็บรรยากาศ มินิบุฟเฟ่เริ่มเลยนะครับผมมาครับเชิญเลยครับเชิญเลยครับผมนี่นะครับผม อ่าเรา ปล่อยให้น้องช้างกินอย่าง อร่อยอร่อยนะครับวันนี้นะครับดูกันเต็มอิ่มนะครับผม
เอาแม่เอาไปเอาไปกินค่ะ
ให้แล้ว
กูให้จับนี่บ่
อันนี้น้องออมสินนะคะนี่ อืม
มากินบุฟเฟ่ต์ อย่าไปยอกครับคุณยายเขา
เออเอา
ข้าวโพดบ่ค่อยกินปลาแดกข้าวโพดบ่ค่อยกินมันกินดุ กินกล้วย แม่มานล้ำกล้วยอย่างเดียวเลยครับ
นี่นะครับตอนนี้เราจะพาชมบรรยากาศรอบๆนะครับผม นะครับ บรรยากาศไอ้ บุฟเฟ่อาหารช้างนะครับแบบมินินะครับเนื่องใน เนื่องในงานวันเกิดของ พลายโตโต้นะครับผม นี่นะครับพระเอกของเรานะครับผมนี่ เจ้าของวันเกิดของเรานะครับผมนี่ น้อง น้องอายุครบเจ็ดปีแล้วนะครับผม บรรยากาศการกินเรียบร้อยมากนะครับ
อ่าอ่า ทำไมครับ กันอะไร
ใหญ่เนี่ยใหม่
รีบนัดนะครับ
อุบดาวิเหียนกูมาแม่สิงนักรบตะลิบัน
ตอนนี้ก็บรรยากาศนะครับปล่อยให้น้องๆกินนะครับตามอำเภอใจเลยนะครับตามสบายใจเลยนะครับผม วันนี้เรามีน้องๆช้างรับเชิญนะครับหลาย ประมาณ รับรับเชิญไว้หลายเชือกนะครับ เรารับเชิญไว้หลายเชือกแต่ว่า ทางเจ้าของติดภารกิจนะครับติดงานนะครับ ก็เลยมาไม่ครบนะครับผม ก็นี่นะครับ ภาพบรรยากาศมีอะไรอย่างมาเนี่ยลุงมาขยับมาขยับมาพี่ เปลี่ยนมา
อืม ไปต่อยนุ้ย
นี่ไงกินน้ำผีไหมเออ
ดิ้งเหนียวเลย
นี่นะครับนี่ที่ที่เห็นตัวใหญ่ๆนั้นนั้นไอ้พังบัวขาวนะครับพังบัวขาว เออพังบัวขาวพี่ใหญ่กว่าเพื่อนเลยนะครับผม
มามาเนี่ย มาเลย
ไม่วะ
บ้านนั้นแก่เนี่ยมันคือได้กิน
แนะนำ
ก็เดี๋ยวเราจะมาแนะนำนะครับว่าน้องๆชื่ออะไรบ้างนะครับผม
เฮ้ยมวยหนาถอย
ตัวนี้เลยครับพระเอกพระเอกหลักเลยนี่ <laughs> พลายทุกุลาครับนี่ ขี้ดื้อนะครับน้องเล็กน้องเล็กเพื่อนนะครับผม
บ่ดื้อดอก
อ่า ต่อมาก็พลายโตโต้นะครับพลายโตโต้
เจ้าของวันเกิด
อ่าพลายโตโต้เจ้าของวันเกิดครับวันนี้นี่นี่ ครับ นั่นก็พี่อมสินนะครับพี่อมสินดูไปดูมาจะจะเล็กกว่าเพื่อนนะครับ <laughs> โตโต้ใหญ่กว่าแล้วนะครับผม อืมบรรยากาศดูนะครับดูดู
เออ
โอ้ยได้
พาดบุญพาดบุญกู แต่ว่ากูเปิดจ้องกูเปิดจ้องพาดบุญ
ทางโน้นก็จะมีอีกสองเชือกนะครับเออเราไปดูกันนะครับอีกสองเชือกนะครับผม
เอามันกิน ช่วยเขากับกินแป้งนี่
นี่ อันนี้ก็พังพังตันหยงนะครับพังตันหยง พังตันหยงนะครับนี่มาทางนี้อีกหนึ่งเชือก อีกหนึ่งเชือกนะครับ
ทางคุณเองแน่นะจุงไปทางคุณ
อันนี้
เออนะมันขยับ
จะเรียกว่าช้างดาราก็ได้นะครับผมนี่นี่เชือกนี้นะครับ
ทางคุณ
เป็นสีโดเหมือนกันนะครับพลายประยุทธ์นะครับพลายประยุทธ์ ช้างดาราครับ นี่
ว่าเมียเมียประยุทธ์ก็ไม่รู้ชื่ออะไร
นี่ก็สีโดเหมือนกันนะครับสีโดเหมือนกันนะครับ
ประยุทธ์
สีโดประยุทธ์ครับผม
ซีเราประยุทธ์อีก
ชมบรรยากาศนะครับตอนน้องกินนะครับ
กูก็ถ่ายไปตอนนี้
ดูพี่ใหญ่ครับพี่ใหญ่โอ้โหพี่ใหญ่กินอย่างเดียวครับ พี่ใหญ่นี่ตั้งท้องนะครับ น้องพังบัวขาวตั้งท้องนะครับหกเดือนแล้วนะครับผม
มามามา มานายมา ไอ้กูไปก่อนเที่ยวเอาคนละครึ่ง
อ่าดูทางนี้นะครับพระเอกของเรานี่เอา นี่พระเอกของเรานะครับผม ก็ก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณนะครับขอบคุณพี่พี เอฟ ซี มากๆนะครับที่สนับสนุนค่าอาหารนะครับเออมา ให้น้องๆในวันนี้นะครับ มา ค่าอาหาร ในงานวันเกิดของ ลายโตโต้นะครับผม ก็นี่ครับประมาณนี้นะครับ กินจุใจแน่นอนครับเต็มอิ่มแน่นอนครับผมนี่
โอเคขยัน
ดูนะครับ
มานี่ครับ มานี่
ปกติปกติพี่กับน้องจะไม่ถูกกันนะครับผมดูวันนี้อาหารเยอะนี่โอ้โหต่างคนต่างกินครับ
นี่กินเท่านี้
ไม่สนใจกันนะครับผม เยอะแยะมากมายครับผม
มึงห้ามนี้กู
ก็ขอบคุณพี่ เอฟ ซี มากๆนะครับผมที่สนับสนุนค่าอาหารในวันนี้นะครับ ทำให้น้องๆได้อิ่มนะครับหลายๆเชือกนะครับผม นะครับ ปกติเราเชิญ หลายเชือกกว่านี้นะครับแต่ทางเจ้าของ คงติดงานนะครับติดภารกิจนะครับช่วงนี้หว่านปุ๋ยหว่านอะไรด้วยนะครับผม
มาให้ชิดมา
นี่ครับดู
มาเด้อ มาครับ
ดูดูความสุขนะครับความสุขแต่ละเชือกนะครับ ความสุขแต่ละเชือกของน้องกินนะครับดูดู น้องกินยังมีความสุขนะครับ ความสุขของ ความสุขของน้องช้างก็คือการได้กินอาหารที่อร่อยนะครับนี่ดูนะครับผม ไม่สนใจใครครับกินอย่างเดียวครับผม แล้วก็ขอแจ้งว่าพังออมสินนี้หายจากอาการถ่ายท้องแล้วนะครับ ควานไก่จึงให้น้องมากินกับเพื่อนด้วยเพราะว่า เมื่อวานก็ได้ให้น้องกินยาพอพอเช้ามาน้องก็ถ่ายปกติเป็นก้อนปกติไม่มีพยาธิไม่มีอะไรนะครับจึงให้น้อง กินมากินกับเพื่อนๆได้นะครับผม อาหารก็เราก็ล้างน้ำเกลืออย่างดีนะครับ <laughs> นี่ครับพระเอกของเราครับผม ทั้งกินทั้งหลับครับดูดูตานะครับดูสายตานะครับเฮ้ยเฮ้ยหมดรับแล้วนะ <laughs> มา หวานใช้ได้ครับลูกวะไอ้ ลุง อืม มาทงมาทงเลยทง ทงเลย มาเลยมา นี่ไหมนี่ไหมนี่ไหม
เดี๋ยวไปเอิ้นหมอหมอน้ำหาข้าวโพดของหมอเนาะ หมอมาข้าวโพด
อ่าเต็มอยู่
กุ้งกะลากินแต่ข้าวโพดเลย
หมอมาข้าวโพดเนาะ อย่าไปว่าหมอแม่หมอน้ำข้าวโพด มันหันดีหรอ
บรรยากาศนะครับ เดินดูบรรยากาศรอบๆก็ได้นะครับผมเดินดูน้องๆทางโน้นบ้าง
มันนอน มันก็นอนมีแต่ฟันแล้วเลย
ความสุขในการกินนะครับของน้องครับดูดูดูเท้านะครับดูเท้า <laughs> ทั้งกินทั้งเขี่ยนะครับผม นี่น้องพลายประยุทธ์นะครับ รูปหล่ออาการเลยนะครับพลายประยุทธ์เรานี่ ท่านผู้ชมก็เยอะแยะครับวันนี้ครับท่านผู้ชมเยอะแยะเลยครับผม เออดูท่านผู้ชมเราหน่อยครับนี่
มาตาเปียก
ซี เอฟครับ
ท่านผู้
ซี เอฟ ซี เอฟ
ท่านท่านท่านผู้ชมก็นั่งดูช้างกินอยู่
ท่านผู้ชมด้วย
อีกคนไม่ได้กินครับ คนไม่ได้กิน มันอิ่มแล้วหมอน่ะเฮ็ดหยัง
ดูท้องพลายประยุทธ์นะครับโอ้โห
ท้องกี่เดือนแล้ว
โอ้โหยังไงเลย
ไอ้ข้าไปเจอจะว่าออกสื่อหลาย
อ้าวตันยงพี่ตันยง
กินน้ำกินอยู่ไข่เลย
น้องน้องตันยงครับน้องตันยงมันจะอิ่มแล้วนะครับ
จะกัดหางเพื่อนแล้วครับ
ดูดู
ปล่อยมันปล่อยมันอย่าไปดู มาหาอย่าฟ้องมันเลยนะ
บรรยากาศแย่งกันกินนะครับ
คลุกคลิกไปแล้ว คลุกคลิกไปพอกันแล้วมันล่องแล้ว
บรรยากาศฝนก็จะมาแล้วนะครับ ขอกินเด้อฝนจะตกเรา
ของคำเพี้ยนเนี่ยปะ
เมื่อวานนะครับช่วงนี้ฝนตกหนักนะครับเมื่อวานนี้บรรยากาศช่วง ห้าโมงฝนตกหนักนะครับเมื่อวาน ฝนก็จะตกแล้วมัน เลือกแล้วมัน เลือกแล้วได้วันนี้
เขาจะไปมัน เขาจะไปมัน
โอ้ยโอ้ยไปเดือป่าเดือป่า
ออมสินมาออกมาไปไหนอ่ะเฮ้ย
โอ้ยมา
เอา มาแล้วมาแล้ว
โตมาก
ตัวบ่ต้องไปเฮ็ดมันดอก
เอา นี่นะครับพี่น้องนะครับผม ก็เต็มอิ่มนะครับวันนี้น้องช้างกินจุใจเลยนะครับผม เอา ครับถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์นะครับผมกด subscribe ให้ช่องพังออมสินด้วยนะครับผม บรรยากาศเราจะปล่อยให้น้องกินอย่างนี้ไปเรื่อยๆครับจนกว่าจะหมดนะครับจนกว่าฝนจะตกนะครับ ครับก็ต้องขอบคุณพี่ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะครับผมขอบคุณมากๆนะครับที่ สนับสนุน ให้ ค่าขนมค่าอาหารช้างในวันนี้นะครับ ให้ในวันเกิดพลายโตโต้สุดหล่อนะครับผม เดี๋ยวเราจะปล่อยให้น้องๆกินไปจนหมดนะครับ นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปเพียงแค่นี้นะครับผม ผมควานไก่สวัสดีครับ
มันหยอกกันเป็นหยัง